สวัสดียามสายๆค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ตื่นขึ้นมาแช่ถั่ว ถั่วแดงค่ะ วันนี้จะทำ ชิลลี่ค่ะ ชิลลี่คอนคานี่ ส่วนผสม มะเขือเทศอยู่โน่น ใช้กระป๋องด้วยใช้สดด้วย แต่ก่อนอื่นขอทำนี่ค่ะ ซอสพริกไว้ก่อน ทาบาสโกแพงเหลือเกิน ขอลองทำ ไม่เสียหายใช่ไหมคะ <laughs> ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ซอสพริกของเรา ทาบาสโก ก็มีน้ำอุ่น มีเกลือ มีน้ำอุ่น มีน้ำส้มแอปเปิ้ล จะได้หอมๆ น้ำส้มสายชูของเรา <laughs> แล้วก็กระเทียม ทดลอง คิดว่าเขาทำกันแบบนั้นนะ แต่เขาจะดองถังโอ๊ก <laughs> เราดองในขวดโหลก็แล้วกัน แล้วนี่ก็จะลวกมะเขือเทศค่ะ ให้เปลือกเขาออก <laughs> เอาหนังเขาออก แล้วก็จะรวนหมู ทำชิลลี่คอนคานี่ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะทำคลิปของชิลลี่ให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ